ฮ่าเจ้าไควันนี้แหละที่ฉันจะเอาชนะนายจงมารวมกับท่านโมริคาวะคนนี้ซะ
ขอปฏิเสธฉันไม่มีเวลาว่างที่จะไปเล่นกับนาย
หน่อยแน่เจ้าไค แกกลัวแพ้ท่านโมริคาวะคนนี้ใช่ไหมล่ะ
ไร้สาระ
ฉันไม่แปลกใจหรอกที่นายจะกลัวฉันขนาดไอจีเองก็ยังแพ้ฉันมาเลยนี่นะ
ว่าไงนะไอจีเนี่ยนะที่จะแพ้คนอย่างนายมันเป็นไปไม่ได้
โอ้ว่าอย่างไรล่ะเคยมีใจที่จะสู้ขึ้นมาแล้วหรือยังล่ะ
แน่จริงก็เข้ามา Stand up
Stand up
the Vanguard
Vanguard
turn ของฉัน draw ride the Vanguard เป็นบาขอจบ turn
turn ของฉัน draw ขอ ride อย่างสุดแกร่งเป็นฟอร์ดจั่วหนึ่งใบจาก skill จากนั้นโจมตีอย่างสุดแกร่งใส่บา
ไม่ป้องกัน
check trigger ไม่มี trigger
Damage check ได้แล้ว Draw trigger จั่วการ์ดหนึ่งใบ จบ turn Draw ride the Vanguard เป็นอัศวินมังกรเนฮาเลม skill ของบา Counter Blast ค้นหาการ์ดเกรดหนึ่งจากกองการ์ด จากนั้น call ดากอนมองโกโจและบาและให้เนฮาเลมโจมตีใส่ Vanguard
ไม่ป้องกันอย่างสุดแกร่ง
Check the drive trigger ได้แล้ว critical trigger critical ให้เนฮาเลมส่งพลังให้บา
แต่ critical งั้นเหรอ damage check แบบสุดแกร่งใบที่หนึ่งใบที่สองได้แล้ว front trigger
จากนั้นให้บาโจมตีใส่ Vanguard skill ของบาเมื่อ Vanguard โจมตีฮิตพลังจะเพิ่มขึ้นอีก ห้าพัน
ขอป้องกันอย่างสุดแกร่ง
ขอจบ turn
ตาฉัน Stand and draw ขอ ride อย่างสุดแกร่งเป็นรุก skill แสดงการ์ดเกรดสามสองใบขอฟอร์ซัสได้ฟอร์ซัสโจมตี Vanguard อย่างสุดแกร่ง
Damage check ได้แล้ว front trigger
ได้ trigger งั้นเหรอ skill ของฟอร์ชัดได้ soul charge และจากนั้นให้รุกโจมตีใส่ Vanguard อย่างสุดแกร่ง
ไม่ป้องกัน
Drive check ได้แล้ว draw trigger จั่วการ์ดหนึ่งใบ
Damage check ได้แล้ว heal trigger ฟื้นฟูหนึ่ง damage
ได้ heal trigger งั้นเหรอ ขอจบ turn
Turn ของฉัน draw จงเผาทุกสิ่งทุกอย่างให้มอดไหม้ ด้วยเพลิงแห่งวันสิ้นโลก Ride the Vanguard Dragonic Overlord
มาแล้วเกรดสามของใคร Dragonic Overlord แกเป็นใคร
ฉันก็คือ
สซิงาโมริเลนยังไงล่ะ
ไปไหนก็ไปไปไปก็ได้ skill ของเนฮาเลมเมื่อโดน Overlord ride ทับ สามารถ superior call ออกมาเป็น rear guard ได้ จากนั้น call เนฮาเลมอีกตัวและใช้ skill ของเนฮาเลมทั้งสองตัว soul blast พลังของ Overlord เพิ่มขึ้น ห้าพัน สองครั้งเป็น สองหมื่นสามพัน และเนฮาเลมพลังเพิ่มขึ้นตัวละ ห้าพัน
ว่ายังไงนะ
ไอ Overlord โจมตีใส่โฟซัส skill ของ Overlord เมื่อโจมตีใส่ rear guard นายจะไม่สามารถป้องกันได้
หน่อย ไม่ป้องกัน
Check the Twin Drive first check second check ได้แล้ว front trigger แถวหน้าพลังเพิ่มขึ้น หมื่น
พลังยังจะเพิ่มอีกงั้นเหรอ
skill ของ Overlord Counter Blast และทิ้งการ์ดจากมือหนึ่งใบ จง stand ขึ้นมา Dragonic Overlord
ว่าไงนะ
Overlord ที่ stand ขึ้นมา drive จะลบหนึ่ง Overlord โจมตีใส่ Vanguard ซะ
พลังโจมตีสามหมื่นสามพันอย่างนั้นเหรอ ไม่ป้องกันอย่างสุดแกร่ง
Check the drive trigger ได้แล้ว Critical Trigger Critical ให้ Overlord ส่วนพลังให้เนฮาเลม
Damage check อย่างสุดแกร่ง ได้แล้ว over trigger ว่าไงนะส่งพลังให้ vanguard หนึ่งร้อยล้าน และการ์ดใบนี้จะไม่นับว่าเป็น damage ยังไงล่ะเดี๋ยวเช็คใบที่สอง ฮ่าได้แล้ว critical trigger <laughs> จบ turn แล้ว <laughs> กะไว้แล้วล่ะ ว่าท่านโมริคาวะผู้นี้เนี่ยแข็งแกร่งสุดยอด <laughs> เอาละมาทำให้มันจบๆไปเลยดีกว่า เข้ามา turn ของฉัน draw ขอ ride อย่างสุดแกร่งเป็นสุดยอดผู้นำสูงสุดแห่งเคเทอร์ Sanctuary ride อย่างสุดแกร่งเป็นยอดราชันบาสเตียน <laughs> เกรดสามสุดแกร่งของฉันยังไงล่ะ <laughs> บาสติออนงั้นเหรอ skill ของรุกแสดงการ์ดเกรดสามสามใบ จั่วการ์ดหนึ่งใบ call ออเดน skill ของออเดน soul blast หนึ่งใบ superior call ดาร์กสเตนดราก้อนและได้จั่วการ์ดสองใบ จากนั้น call เรเฟลซอสกับเรพิสโต <laughs> เป็นยังไงล่ะ กองทัพเกรดสามสุดแกร่งของฉัน อย่ามัวแต่พูดของมันเลยท้าท้าเดี๋ยวมึงเจอกู ใช้งานออเดอร์จงมารวมตัวกัน เราอัศวินผู้ถูกเลือกเอ๋ย counter blast กับ soul blast skill จะเกิดขึ้น สาม อย่างจากเงื่อนไขต่อไปนี้ หนึ่งเมื่อมีเกรดสาม สองใบเลือกออเดนพลังเพิ่มขึ้น ห้าพัน สองเมื่อมีเกรดสาม สามใบได้จั่วการ์ดหนึ่งใบจากนั้น สาม มีเกรดสาม สี่ใบ vanguard ได้รับได้เพิ่มขึ้นหนึ่งแล้ว skill ของบาสติออนเกรดสามทุกใบในสนาม พลังเพิ่มขึ้นอีก สองพัน หรือก็คือเกรดสามของฉันยืนหนึ่งหมื่นห้าพันทุกตัวยังไงล่ะ <laughs> ว่าไงนะ call ลัฟลุก skill เข้า soul บวกพลังให้ออเดนหนึ่งหมื่นจากนั้น call ลัฟลุกอีกตัว เอาเข้า soul พลังของออเดนเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งหมื่น <laughs> จะเพิ่มพลังให้ rear guard อีกอย่างนั้นเหรอ skill ของดาร์กสเตน soul blast สองใบสามทุกใบในสนาม สามารถ boost ได้ <laughs> ไม่จริงนะ boost ออเดนโจมตีใส่ vanguard ซะ skill พลังเพิ่มขึ้นอีก ห้าพัน เป็นหกหมื่น <laughs> ไม่ป้องกัน damage check ได้แล้ว critical trigger พลังของโอเวอร์ลอดเพิ่มขึ้น หมื่น ยังหรอกนะบาสติออนโจมตีใส่ vanguard ซะ Perfect Guard เปล่าประโยชน์นะที่บันได first check เกรดสาม second check ได้แล้ว front trigger แถวหน้าพลังเพิ่มขึ้น หมื่น third check ได้แล้ว critical trigger ส่ง critical ให้ออเดนพลังให้เลฟิสโต <laughs> ของบาสติออนทำงานเมื่อได้เช็คครบการ์ดเกรดสามทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบจากนั้น stand ออเดนขึ้นมา และพลังเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งหมื่น <laughs> ไม่จริงนะ skill ของเลเฟลซอสมันอยู่ในแถวเดียวกับมัน stand ตัวมันก็จะ stand ด้วย เอาไปกินซะ เจ้าใคร Perfect Guard Perfect Guard อีกใบอย่างนั้นเหรอแต่มันยังไม่จบหรอกไฮเลฟิสโตโจมตีใส่ vanguard ซะ ป้องกัน intercept ป้องกันได้ทั้งหมดงั้นเหรอ ขอจบ turn <laughs> ยอดเยี่ยมมากที่ไล่ต้อนฉันได้ถึงขนาดนี้โมริคาวะฉันขอชื่นชมนายจากใจจริง แต่ว่านะ
นี่จะเป็น turn สุดท้าย
ไหน
จงลุกขึ้นมาร่างอวตารของฉัน Persona Ride
โผล่มาอีกแล้ว
จั่วการ์ดหนึ่งใบจาก skill call เนฮาเลมกับบาร์ใช้ skill ของเนฮาเลมทั้งสองตัว soul blast พลังของโอเวอร์ลอดเพิ่มขึ้น หมื่น เนฮาเลมพลังเพิ่มขึ้นอีก ห้าพัน ทั้งสองตัว call โกโจให้โอเวอร์ลอดโจมตีใส่ออเดน
ไม่ป้องกัน
Check the drive trigger ใบที่ หนึ่ง ใบที่ สอง ได้แล้ว Critical Trigger ส่งเอฟเฟกต์ทั้งหมดให้ Vanguard skill ของโกโจ retire ตัวเองได้ counter charge และ skill ของโอเวอร์ลอด counter blast หนึ่งใบทิ้งมือหนึ่งใบ stand ขึ้นมา
เข้ามา ฉันจะป้องกันให้ดู
โอเวอร์ลอดโจมตีใส่ Vanguard ซะ
Perfect Guard อย่างสุดแกร่ง
ถึงเนฮาเลมจะมีพลังโจมตี สองหมื่นห้าพัน ก็เถอะแต่ถ้าเป็นการ์ดในมือเราในตอนนี้แล้วก็ ยังไงก็ป้องกันได้ Check the drive trigger
ฮะอะไรกัน อย่าบอกนะว่า
ได้แล้ว over trigger ดรักเวด้า
No
พลังของโอเวอร์ลอดเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย ล้านแต่นั้น skill ของดรักเวด้า stand โอเวอร์ลอดขึ้นมา
บ้าเอ้ย
การ stand ครั้งนี้เป็น skill ของดรักเวด้าทำให้โอเวอร์ลอดไม่สูญเสียการ twin drive
บ้าเอ้ย ไม่จริง ไม่จริง
ปิดฉากละโอเวอร์ลอดโจมตีใส่ Vanguard
ไม่ป้องกัน
Check the twin drive first check ได้แล้ว critical trigger second check ได้แล้ว critical trigger
ไม่
ไขคุงสุดยอดเลยมึงมายังไงเนี่ยกูบินมา ผิดเรื่องละ